อาจารย์เจตแจงแล้วพระวัดดังจังหวัดแพร่ถ่ายภาพติดผีเปรตก็แค่ภาพตัดต่อ จากกรณีพระวสันต์พุทธธรรมโมอายุ 49 ปีนะครับ พรรษา 17 พระลูกวัดนาแก จังหวัดแพร่ครับ ถ่ายภาพพระจันทร์วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ ซึ่งเป็นคืนฟูลมูน เวลา 21:50 น.วันที่ 17 ตุลาคม คืนวันออกพรรษาครับ โดยหลังถ่ายภาพไปได้ยินเสียงนกแสกร้อง พร้อมกับมีเงาดำเกิดขึ้นที่ทิศตะวันออก บริเวณทุ่งนาติดกับวัด รวมถึงได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนไปรอบวัดครับ จึงได้มาดูภาพ พบว่าในรูปที่ถ่ายนั้น พบเงาขนาดใหญ่ คล้ายกับผีเปรตยืนอยู่ จึงได้นำมาให้เจ้าอาวาสดู โดยภาพดังกล่าวครับ เรียกเสียงฮือฮาจากคนในพื้นที่เป็นจำนวนมาก และถูกแชร์ต่อออกไปในโลกออนไลน์จำนวนมากครับ พร้อมกับวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานา โดยที่ล่าสุดครับ ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ครับ ถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมกับระบุไว้ดังนี้ เจอที่มาของเปรตในรูปถ่ายที่วัดนาแกแล้วครับ มาจากหน้าปกหนังสือเปรตมีจริง โดยน.นันทมุนี ตัวเดียวกันเป๊ะครับ ภาพผีเปรต ผมว่าแค่ภาพตัดต่อครับ นักข่าวโทรมาขอความเห็นเกี่ยวกับภาพที่มีคนอ้างว่าถ่ายผีเปรตได้ที่วัดนาแก ลักษณะเป็นดังภาพที่แนบมานี้ครับ คือเป็นเงาสูงใหญ่สีดำ อยู่ในบริเวณภาพท้องฟ้าด้านขวาของรูปวัด ซึ่งในอดีตก็เคยมีภาพทำนองอ้างว่าถ่ายเห็นเงาดำๆสูงๆ เบลอๆ ดูแล้วคิดว่าเป็นผีเปรต แต่พอไปดูใกล้ๆจริงๆ ในตอนกลางวันก็พบว่าเป็นเสาไฟที่มีต้นไม้พันขึ้นอยู่ ทำให้เข้าใจผิดคิดไปเอง แต่รูปนี้มันชัดเจน เห็นตัวตนชัดมาก จนผมคิดว่าดูยังไงก็เป็นภาพตัดต่อครับ ซึ่งสมัยนี้มันทำง่าย ไม่ว่าจะใช้คอมพิวเตอร์ Photoshop ตัดต่อ หรือจะทำผ่านแอปพลิเคชันตัดต่อภาพในมือถือก็ยังได้ รวมทั้งบางอันที่ใช้ซ้อนภาพผีลงไปขำๆในภาพก็มี ส่วนวิธีพิสูจน์ก็เพียงแค่เอาไฟล์ภาพต้นฉบับจากกล้องดิจิตอลนั้น มาเปิดดูข้อมูลของภาพในคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันจะบันทึกไว้หมดว่าถ่ายเมื่อไร อย่างไร และมีการเปลี่ยนแปลงภาพด้วยหรือเปล่า แค่นี้ก็รู้ความจริงแล้วครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวเด็ดๆจากเรานะครับ